ว้าวพี่น้อง วันนี้ตื่นแต่เช้า หกโมงลุกจากห้องเลย นะ อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศหนาวๆนะ แต่ว่า ก็ไม่เจอ <laughs> ได้แค่เย็นๆธรรมดานะ ก็ มาจิบกาแฟชมดอกไม้ในสวนที่ริมคลองนี่แหละนะในแต่ละวันมันก็จะสวยงามแตกต่างกันออกไปนะ เนี่ย วันนี้สวยๆงามๆแบบนี้เลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้ามุมกาแฟกับน้าเล็กครับอยู่กับธรรมชาตินะ ดอกไม้ที่หลากหลายฮะนะ นำพาตัวเองมา อยู่ท่ามกลางของ ธรรมชาติที่สวยงามอยู่กับสิ่งที่ดีนะสิ่งที่เรา รู้สึกว่าเราสบายใจนะ นะไม่รบกวนคนอื่นและไม่มีคนอื่นรบกวนเรา นี่แหละ มันเห็นแล้วมันสบายใจมันเห็นแล้วมันมีความสุข ชมดอกไม้เพลินๆนะครับ ฟังเสียงธรรมชาติฮะ นกยามเช้าฮะที่นี่เยอะ นะ เสียง มันยังไงล่ะ มันแม้จะจุกจิก ธรรมชาติของมันมันก็ มันไม่ได้รบกวนเราเลยมันกลายเป็นว่า มันเสียงดนตรีขับกล่อมให้เราเลย นะ แต่ถ้าเสียงคนบ่นเนี่ย <laughs> รับรองว่า หงุดหงิดแน่นอนฮะไม่ว่าใครฮะไม่มีใครชอบนะ ตัวเราจะทำถูกหรือทำผิดอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่ามีเสียงคนบ่นนะมันก็ ทำให้เรานะหงุดหงิดใจได้ นะแต่ว่า เสียงในธรรมชาติฮะเสียงนกอย่างเงี้ย เสียงนกเสียงลมนะ เสียงใบไม้ปะทะ ลมลมปะทะใบไม้เนี่ยมัน สดชื่นนะ มองไปดูในน้ำมันก็ มีความเคลื่อนไหวมีคลื่นของน้ำอะไรเงี้ย นู่นนะมีธรรมชาติสวยๆนะ มีปลามีตัวเงินตัวทองอะไรก็ตามที่อยู่ในน้ำธรรมชาติมันก็ทำให้ ความสมบูรณ์ของ ธรรมชาตินั้น ดีมากขึ้นนะฮะ เนี่ยเรามองไป เห็นไหมต้นกล้วยนะ สวยๆมีลูก นะมี เครืออย่างเงี้ยมันก็สวยงามฮะนะ มองธรรมชาติมองดอกไม้นะเห็นดอกไม้หลากสี มันก็มีความสุข นี่แหละ ตื่นเช้าเราจะนำพาตัวเองไป สู่อะไรดีไปหาอะไรดี นะ บางคนตื่นเช้ามาก็ เสพข่าว นะ มันก็แล้วแต่คนชอบนะเราไม่ว่ากัน แต่ว่าสำหรับตัวน้าเล็กเองแล้ว ถ้าแบบว่าเสพข่าวบางทีมันก็อินไปกับข่าวนะ เป็นข่าวเศร้าข่าวร้าย บางทีมันก็ ทำให้จิตใจเราห่อเหี่ยว มันไม่เป็นสุขอะ แต่ถ้าเรามา จิบกาแฟและชมธรรมชาติดูดอกไม้ที่สวย มันทำให้จิตใจเรารู้สึกว่ามันมันเบิกบานนะ มันมีความสุขมันเบิกบาน แล้วมันรู้สึกผ่อนคลายนะ ดอกไม้ เหี่ยวบ้างแก่บ้าง นะ ใบไม้สีเขียวนะ ดอกไม้สีหลากสีแบบเนี้ย มันเห็นมันก็สดชื่นนะ มันไม่ได้ทำให้จิตใจเราห่อเหี่ยวเลย มันได้เห็นธรรมชาติเห็นการเปลี่ยนแปลง นะ เรารู้สึกว่า นี่แหละ สิ่งที่เราอยากสัมผัส สิ่งที่เราอยากเห็น สิ่งที่เราสามารถที่ทำได้ทุกวันนะ แล้วรู้สึกว่าไม่เบื่อด้วย ถ้าใครเบื่อธรรมชาติเนี่ย ก็ไม่รู้จะไป หาอะไรอีกแล้วนะ นะบางทีเพลง ที่แบบว่าดังๆนะ คนอื่น ชอบ แล้วเราก็ต้องไปชอบกับเหมือนกับคนอื่นด้วย มันมันเหมือนกับว่าเรา คอยให้คนอื่นเขา บงการชีวิตอะนะ ถ้าเราชอบ ก็ว่าไปนะแต่บางทีเราไม่รู้สึกว่าเราชอบเลย แต่ว่าคนอื่นเขาชอบ ก็ต้องพลอยชอบไปกับเขาอะไรทำนองนั้น เนี่ยแต่สิ่งที่เราเลือกได้ก็คือว่าเนี่ย น้าเล็กชอบธรรมชาติชอบจิบกาแฟแบบนี้ นะอยู่กับธรรมชาติชมธรรมชาติ มันทำแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความสุขมันผ่อนคลายนะก็เลย จัดให้ตัวเอง นะทุกๆวันไม่มีเบื่อ ถ่ายคลิปได้ทุกวันไม่มีเบื่อเหมือนกันนะ พูดได้ทุกวันไม่เบื่อเช่นกันนะ ใครจะเบื่อก็กดผ่านได้นะครับนะ ก็ ไม่ว่ากันนะฮะนะ เหมือนเราได้ทำอะไรกับ บ้านของเราเองนะเหมือนกับน้าเล็กเนี่ย ได้มาจิบกาแฟในบ้านของตัวเอง จะนั่งจะยืนจะเต้นนะ มันก็ เป็นบ้านของเรานะ เนี่ยก็เหมือนช่องของน้าเล็กเนี่ยตื่นเช้ามาจิบกาแฟชมธรรมชาตินะ มีความสุข มันก็เป็น เรื่องของเรานะ ใครที่ชอบด้วยก็มาชมด้วยกันนะใครที่ไม่ชอบก็กดผ่านก็แค่นั้นเอง อ่ะสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาจิบกาแฟชมธรรมชาตินะสวยๆงามๆแล้วก็พาร่างกายมาปะทะลมหนาวนะอุตส่าห์ใส่เสื้อแขนกุดด้วย กะว่าจะหนาวๆสักหน่อย ไม่หนาวเลยนะก็ สบายๆฮะนะอ่ะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ